ปราศจากอกุศลใดๆขอมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้พวกลูกหลานทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใด ก็สมปรารถนา ทุกสิ่งทุกประการนับจากการบัดนี้เป็นต้นไป สาธุสาธุสาธุ
สาธุครับทุกคน วิถีเน็ตไอดอลไหว้พระก็ต้องไลฟ์สดสาธุครับทุกคน โอเค
โอ้ยสวงจน
เอ็ม วี มาแล้วนะครับทุกคน หกโมงแล้ว ก็
ไล่แบบเดียวกันไรวะยูโร
เอี่ยง
ไล่แบบเดียวกันไรวะ
ไล่ไล่ครับอาจารย์อวยอวยพรใช่ไหม
เออสาธุเจริญเจริญร่ำรวยสุขุสุคน
เออสาธุเจริญ นี่
นั่นละคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น
เอ
ไปสาธุ
อสาธุ ไปครับ <laughs> ทุกคนไป เอ็ม วี ผมยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวผมไปดูแล้วนะครับ เอ็ม วี หยุดเวลาไว้ตรงนี้ได้บอ เด้อ